พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า ภาพรวมของภาระศูนย์กลางและหลักความจริงที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้าก่อนการเสด็จกลับมาของพระองค์ สัปดาห์ที่2ขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์ วันพุธและวันพฤหัสบดี เลขโรมัน4ในประสบการณ์ของเรานั้นเราได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์ของพระวิญญาณที่สำเร็จสุดยอดและพระคริสต์ผู้เป็นพระวิญญาณจริงๆ อาราบิก1เรากลายเป็นส่วนหนึ่งของขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์โดยการบังเกิดอันศักดิ์สิทธิ์ โดยการบังเกิดใหม่เราจึงบังเกิดเข้าสู่ขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์ อาราบิก2เรากลายเป็นส่วนหนึ่งของขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์โดยการมีส่วนร่วมในชีวิตพระนิสัยความคิดสิ่งทรงเป็นพระฉายาสง่าราศีฐานะแห่งบุตรการปรากฏเป็นที่ประจักษ์และพระลักษณะของพระเจ้า อาราบิก3เรากลายเป็นส่วนหนึ่งของขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์โดยการถูกก่อสร้างอยู่ในพระกายของพระคริสต์ วงเล็บ1พระกายของพระคริสต์คือขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์ และเมื่อเรายิ่งอยู่ในความเที่ยงแท้แห่งพระกายของพระคริสต์เราก็ยิ่งอยู่ในขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์ วงเล็บ2ผู้เชื่อทั้งหลายได้ผสมผสานกันเป็นกายจริงหนึ่งเดียวโดยการเป็นพระกายที่ลับลึกของพระคริสต์ เลขโรมัน5ในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อทั้งหลายในพระคริสต์เป็นบุตรทั้งหลายของพระเจ้าเราควรมีชีวิตเป็นอยู่ในขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์ อาราบิก1ขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์ที่เราสามารถเข้าสู่และสามารถมีชีวิตเป็นอยู่ในนั้นได้คือขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์ของพระวิญญาณที่สำเร็จสุดยอดและพระคริสต์ผู้เป็นพระวิญญาณ เราต้องเรียนรู้ที่จะมีชีวิตเป็นอยู่ในขอบเขตที่อัศจรรย์นี้ อาราบิก2ในขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์นี้เราได้รับพระวิญญาณนั้นซึ่งเป็นพระพรที่หนึ่งเดียวที่ครอบคลุมสรรพสิ่ง อาราบิก3ในขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์เราได้รับการส่งถ่ายของพระคริสต์ผู้เสด็จสู่สวรรค์และการหล่อเลี้ยงแห่งการปฏิบัติฝ่ายสวรรค์ของพระองค์ อาราบิก4ในขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์เรามีประสบการณ์ต่อการช่วยให้รอดทางอินทรียภาพของพระเจ้า อาราบิก5ในขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์เรามีชีวิตเป็นอยู่ในอาณาจักรของพระเจ้าอันเป็นขอบเขตของสปีชีส์อันศักดิ์สิทธิ์ อาราบิก6ในขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์เรามีชีวิตเป็นอยู่ในการสามัคคีธรรมของชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ อาราบิก 7 ในขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์เราดำเนินชีวิตคริสเตียนอย่างปกติวิสัยโดยไม่ต้องใช้ความพยายามตามการใช้งานของกฎแห่งชีวิตที่ดำเนินการอย่างอัตโนมัติ อาราบิก 8 ในขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์เราดำเนินชีวิตที่สัตย์จริงอันเป็นการสำแดงของความเที่ยงแท้อันศักดิ์สิทธิ์ที่ถูกเปิดเผยออกมา อาราบิก 9 ในขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์เราได้ผสมกลมกลืนกับพระเจ้าตรีกภาพที่ผ่านขั้นตอนเพื่อจะรักษาไว้ซึ่งความเป็นหนึ่ง วงเล็บ 1 ความเป็นหนึ่งที่แท้จริงนั้นอยู่ในพระเจ้าตรีกภาพ วงเล็บ 2 ความเป็นหนึ่งที่แท้จริงนั้นอยู่ในการผสมกลมกลืนระหว่างผู้เชื่อทั้งหลายกับพระเจ้าตรีกภาพ กอไก่ถ้าจะมีความเป็นหนึ่งนี้ผู้เชื่อทั้งหลายต้องอยู่ในพระวิญญาณที่สำเร็จสุดยอดและพระคริสต์ผู้เป็นพระวิญญาณซึ่งเป็นขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์ ขอไข่ผู้เชื่อทั้งหลายเป็นหนึ่งกับพระเจ้าตรีกภาพอยู่ในขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์ของพระวิญญาณที่สำเร็จสุดยอด และพระคริสต์ผู้เป็นพระวิญญาณ สัปดาห์ที่ 2 วันพุธ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า โยฮันบทที่ 14 ข้อ 17 ถึงข้อ 18 พระวิญญาณแห่งความเที่ยงแท้ ท่านทั้งหลายรู้จักพระองค์เพราะว่าพระองค์อาศัยอยู่กับท่าน และจะอยู่ภายในท่าน เราจะไม่ละทิ้งท่านทั้งหลาย ไว้เป็นลูกกำพร้าเรากำลังมาหาท่าน โยฮันบทที่ 14 ข้อ 20 ในวันนั้นท่านทั้งหลายจะรู้ว่าเราอยู่ในพระบิดา และท่านทั้งหลายอยู่ในเรา และเราอยู่ในท่านทั้งหลาย เราได้เน้นถึงข้อเท็จจริงที่ว่าพระเจ้าตรีกภาพทรงเป็นขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์ ตอนต้นของโยฮันบทที่ 14 เปิดเผยว่าพระบุตรทรงอยู่ในพระบิดาและพระบิดาทรงอยู่ในพระบุตร ข้อความในข้อ 16 ถึงข้อ 18 ไม่เพียงกล่าวถึงพระบิดาและพระบุตรเท่านั้นแต่ยังกล่าวถึงพระวิญญาณนั้นด้วย ผู้ช่วยคนแรกคือพระคริสต์ที่อยู่ในเนื้อหนังส่วนผู้ช่วยอีกผู้หนึ่งคือพระวิญญาณแห่งความเที่ยงแท้ พระองค์ซึ่งก็คือพระวิญญาณแห่งความเที่ยงแท้ที่อยู่ในข้อ 17 ได้กลายเป็นเราซึ่งก็คือตัวขององค์พระผู้เป็นเจ้าเองในข้อ 18 กรณีนี้หมายความว่าพระคริสต์ผู้อยู่ในเนื้อหนังทรงผ่านการตายและการเป็นขึ้นเพื่อกลายเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิตซึ่งก็คือพระคริสต์ผู้เป็นพระวิญญาณ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่อยู่ฝ่ายวิญญาณเท่านั้นแต่ยังลับลึกด้วย เลือกอ่านข่าวสาร ในโยฮันบทที่ 14 ข้อ 20 องค์พระเยซูเจ้าตรัสถึงวันนั้น วันนั้นคือวันที่พระองค์ทรงเป็นขึ้นซึ่งเป็นวันที่พระองค์ทรงกลายเป็นพระคริสต์ผู้แปรสภาพเป็นพระวิญญาณ หรือพระคริสต์ผู้เป็นพระวิญญาณ ดังนั้นอันที่จริงในวันนั้นก็หมายถึงในวันแห่งการเป็นขึ้นนั่นเอง โยฮันบทที่ 14 ข้อ 20 ชี้ถึงขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เพียงเป็นที่อยู่ของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณเท่านั้น แต่ยังเป็นที่อยู่ของผู้เชื่อทั้งหลายด้วย เราทุกคนต้องเข้าสู่ขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์ของพระวิญญาณที่สำเร็จสุดยอด และพระคริสต์ผู้เป็นพระวิญญาณ ไม่ใช่ขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าตรีกภาพ โยฮันบทที่ 14 ข้อ 16 ถึงข้อ 18 กล่าวถึงผู้ช่วยอีกผู้หนึ่ง ซึ่งก็คือพระวิญญาณแห่งความเที่ยงแท้ ผู้เป็นความเที่ยงแท้ของพระบุตรที่ได้แปรสภาพเป็นจริงในฐานะการสถิตอยู่ของพระบุตรในผู้เชื่อทั้งหลาย พระวิญญาณนั้นคือความเที่ยงแท้ของพระบุตร และการสถิตอยู่ของพระบุตรซึ่งอยู่ภายในเราก็คือพระวิญญาณนั้น ในวันที่พระบุตรทรงเป็นขึ้น ซึ่งพระบุตรทรงกลายเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต พระองค์ได้เสด็จมาหาเหล่าสาวกในคืนวันนั้น เพื่อจะระบายลมปราณเข้าสู่พวกเขา และบอกให้พวกเขาต้อนรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ ถ้าพระองค์ไม่ใช่พระวิญญาณนั้น พระองค์จะบอกเหล่าสาวกที่สูดรับลมปราณซึ่งพระองค์ระบายออกให้ต้อนรับพระวิญญาณนั้นได้อย่างไร จากทั้งหมดที่กล่าวมานี้ เราจึงสามารถรู้ได้ว่าพระบุตรทรงอยู่ในพระบิดา ผู้เชื่อทั้งหลายอยู่ในพระบุตร และพระบุตรทรงอยู่ในผู้เชื่อทั้งหลาย ก่อนวันที่พระคริสต์ทรงเป็นขึ้น พระองค์ยังมีหลายสิ่งที่ยังไม่ได้เปิดเผยแก่เหล่าสาวกของพระองค์ แต่ในเวลานั้นสาวกเหล่านั้นยังรับไว้ไม่ได้ เพราะพวกเขายังไม่ได้รับพระวิญญาณแห่งการเป็นขึ้นของพระคริสต์ และยังไม่ได้เข้าสู่ขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์ องค์พระเยซูเจ้าตรัสว่าเมื่อพระวิญญาณแห่งความเที่ยงแท้มาถึง พระองค์จะทรงนำเหล่าสาวกที่ในตอนนั้นจะอยู่ในพระวิญญาณแห่งการเป็นขึ้นของพระคริสต์แล้ว เข้าสู่ความเที่ยงแท้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับแผนการบริหารของพระเจ้า ที่มีเพื่อพระกายของพระคริสต์ ซึ่งเป็นพระคริสต์ผู้เป็นพระวิญญาณและพระวิญญาณผู้สำเร็จสุดยอด พระวิญญาณแห่งความเที่ยงแท้จะตรัสถึงสิ่งที่พระองค์ทรงได้ยินมาจากพระคริสต์ และจะนำสิ่งเหล่านั้นมาชี้แจงแก่เหล่าสาวกในหนังสือจดหมายทั้ง 22 ฉบับในพันธสัญญาใหม่ ซึ่งนับจากโรมไปจนถึงวิวรณ์ ทุกสิ่งที่พระบิดาทรงเป็นล้วนอยู่ในการถือครองของพระบุตร และการแปรสภาพเป็นรูปธรรมอยู่ในพระบุตร พระวิญญาณนั้นทรงรับเอาทุกสิ่งที่พระคริสต์ทรงมี และนำสิ่งเหล่านั้นมาชี้แจงแก่เหล่าสาวก ในเล็บซึ่งในเวลานั้นอยู่ในความเที่ยงแท้แห่งการเป็นขึ้นของพระคริสต์ และในขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์ของพระคริสต์ผู้เป็นพระวิญญาณ เพื่อจะก่อกำเนิดการชุมนุมที่ส่งผลให้มีพระกายของพระคริสต์ซึ่งจะสำเร็จสุดยอดเป็นกรุงเยรูซาเล็มใหม่ เพื่อมาสำแดงพระคริสต์ผู้ครอบคลุมสรรพสิ่ง ให้พระองค์ได้รับสง่าราศีในโลกนิรันดร์ ในตอนแรกทุกสิ่งล้วนเป็นของพระบิดา ต่อมาทุกสิ่งที่พระบิดาทรงมี ก็อยู่ในการถือครองของพระคริสต์ จากนั้นพระวิญญาณนั้นก็ฟังและต้อนรับทุกสิ่งที่พระคริสต์ทรงถือครองไว้ และทรงนำสิ่งเหล่านี้มาชี้แจงแก่ผู้เชื่อทั้งหลาย นี่คือการส่งผ่านอันศักดิ์สิทธิ์เพื่อแผนการบริหารที่นิรันดร์ของตรีเอกภาพอันศักดิ์สิทธิ์